เดิน
บอกเลยตอนนี้เหงื่อแตกเนี่ย แต่คุณนำเลยเดี๋ยวผมจะมองทางอย่างเดียวนะ
ไป ไป
อันนี้เฮ้ย เดินดีๆนะเว้ย
ระวังน็อตเนี่ยระวังสะดุดน็อตนะ
ระวังน็อตที่พื้นด้วยนะ โอ้ my god โคตรน่ากลัวเลยครับ
ระวังสะดุดน็อตนะครับคุณหนุ่ย เมื่อกี้สะดุดไปแล้วน็อต
โอ้โห
ระวังนะ
น่ากลัวมากครับ ขอโทษนะครับ ตอนนี้ถ้ากล้องสายต้องขอโทษด้วยนะ
ได้ไหมครับ
ตอนนี้ต้องโฟกัสที่การเดินก่อนนะ อันนี้แม่งตื่นเต้นฝันรถไฟมาอีกแล้ว โอ
อุ้ยขาสั้นขาสั้น
้ ดูเลยมองเห็นข้างล่างนะทางรถไฟ
บอกเลยว่า สะพานที่ไปเดินแม่น้ำแคววันนั้นไม่ได้ครึ่ง ใช่ไหมครับคุณหนุ่ย
โห ฉันมาทำอะไรที่นี่ ทุกคนยังอยู่ไหมครับส่งเสียงหน่อยฮะเป็นกำลังใจให้
น้ำจะสูงถึงประมาณนี้
ระดับสูงที่สุด เคยสูงที่สุด
โห
15 สิงหาคม 24ครับ
คุณนุ้ย
เดินต่อไปดิ
ฮะ เฮ้ยรอด้วยดิ
ตอนเดินไปนั่น
เฮ้ยอย่ามองไปข้างล่าง เฮ้ยรอด้วยดิ
นะ
รอด้วยรอด้วย โห
ระดับน้ำ ที่เคยสูงขึ้นมาอย่างนี้
โอ้น่ากลัวเลยครับ ไปไหว้พระมาแล้วครับคุณต่าย ออกมาแล้วเข้าใหม่จะมีโฆษณากำลังดูให้อยู่ค่ะขอบคุณมากๆครับ คือตอนนี้ผมขาตายเนี่ย
คุณนุ้ยขาตาย
โอ้ย เฮ้ย
ระวังสะดุดน็อตแต่ไหม ไอตรงเนี้ย มีคนตามอยู่
พี่บอกก็เธอเขาไปนู้นดิ
นู่นไปนู่นเลย
เดินไปนู้นเลย
มันสูงนี่วะเนี่ย
โอ้มองกลับไปสวยมากครับ ขออภัยทุกคนนะครับเพราะผมเป็นคนเป็นโรคขี้กลัวความสูงนะ ขึ้นสมองเลย ตัง
ระวังระวังกล้อง
ระวังรถไฟมา
ตัง
เดี๋ยว กันตกเลยครับ รถไฟมาไปแล้วครับ คุณลุยขาตายนะครับ
คุณหนุ่ย ขาสั้นขาสั้น
ผมมองกลับไปสวยมาก
ระวังรถไฟ นะเดี๋ยวพากัน
รถไฟมาไปแล้ว
เราไม่กล้าเดินกลัวความสูง
แต่ละคน
ถือว่าเป็นประสบการณ์ก้าวแรกไหม
ถือกล้องคุณถือให้ใครดูเลย
อ่ะ
สุดยอดครับโอ้โห
ยอด
คือพอเดินเลยแม่งแบบโอ้โห
ขาเป็นไง
จับได้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
ยายเวลาเรามองอะเวลาเราต้องมองทางตรงเราต้องมองน็อตอย่างเดียว
ครับ
คุณหนุ่ยพาไปไหว้พระในถ้ำยังคะ
ต้องจับเสื้อน้องสตังค์ไว้แล้วเดินไปค่ะโอ้
พาไปแล้วนะครับ
ระวังรถไฟมานะเดี๋ยวพากันหลบไม่ทันเพิ่งผ่านไปตะกี้เองครับรถไฟครับคุณนิว
ต้องจับเสื้อน้องประตังไว้แล้วเดินไป
เราไม่กล้าเดินกลัว เราเป็นประเภทเดียวกันค่ะเดียวกันคุณหนุ่ยกลัวความสูงใช่ครับ เรียกได้ว่ากลัวจนแบบว่า <laughs> ช็อกเลยถ้าผมแบบว่าแม่งกำเริบเมื่อไหร่คือผมช็อกเลย
เราเป็นประเภทเดียวกันคุณหนุ่ยกลัวความสูง
ผมไม่กล้าเข้าใกล้แบบช็อกแล้วคือเดินสะพานลอยผมยังบางทีผมยังหลอนเลย
เราง่ายๆ ถ้ามันไม่ใช่ไม้อะเราไม่กลัวหรอก
อืม
แต่นี่มันเป็นไม้ที่แบบว่ามองเห็นข้างล่างอะ
ใช่
มองพื้นก็มองเห็นข้างล่าง
ครับสวยจังค่ะใช่ครับคุณตายโหมาช้าไปหน่อยนะ จุดพีคนี่เพิ่งผ่านไปเมื่อตะกี้เองนะ โอ้เป็นถ้ำภูเขานะ ไปแวะน้ำตกไทรโยคไหมคะ ก็เดี๋ยวต้องดูนะที่วางไว้น่าจะไปวัดด้วยนะครับ
ไม่ถ่ายรูปเลย
โหที่จริงเรามาทันแบบช็อตสวยนะรถไฟมาพอดีนะ ฝรั่งเต็มรถเลย ปะ
คุณหนุ่ยนะเขียวแป๊ด
กลัวฮะ ไม่แน่ใจว่าจะถ่ายได้หรือเปล่าครับ ตัวพวกอุทยานอะไรเงี้ยฮะบางทีเขาไม่อนุญาต
คุณว่าก้อนหินก้อนนี้อยู่มาถึง100 ปียัง
อุ้ย
น่าจะเลยนะ
พ่อแม่เรายังไม่เกิดเลย
ปะ
ก้อนหินเกิดจากอะไรครับคุณหนุ่ย
เกิดจากแร่ธาตุเนี่ย
รวมตัวกันใช่ไหม
เนี่ยเราจะเดินไปตรงนู้นมีอะไรอ่ะ
ไม่ก็มีแต่เนี่ยแหละ
ข้ามไปฝั่งหนึ่งนะครับ
โหบอกเลยเนี่ยครั้งแรกในชีวิตนะครับเดินข้ามสะพานทางรถไฟสายมรณะนะ เกิดมาต้องได้มาสักครั้งนะครับบอกเลยนะครับกาญจนบุรี
คุณหนุ่ยต้องลองเดินจากตรงนู้น กั้นหายใจไปถึงตรงนู้น
ว้าวเลยอะ Amazing เลยบอกเลยวันนี้
Amazing อะเมื่อกี้ขาเป็นไง
Amazing ครับ โหโคตรน่ากลัวแบบ
คือคนปวดฉี่อยู่ห้ามเดินมา
คือยิ่งมันยิ่งแบบว่าเรายิ่งไอ้นี่เรื่อยๆอ่ะยิ่งหลงยิ่งแบบว่าตาลายอ่ะ
คน กดทิ้งช่องก็คือว่า
<laughs>
ครับ
ให้เดินตรงนี้ก็คือจบละ
ตายมาฟังตั้งนานแล้วค่ะแต่ไม่ได้เม้นอ๋อโอเคครับคุณตาย ไม่เม้นนะครับผมก็ให้คิดถึงปล่อยคิดถึงอยู่ได้นะครับ
สวยนะครับคุณตาย
<laughs> เราเล่นนะ
เนี่ยมีรีสอร์ทด้วยนะนี่รีสอร์ทสวยมาก
ครับ
เข้าไปช่องนี้
บ้านริมแควนะฮะรีสอร์ท
ก็คือเข้าใจแล้ว มันเป็นจุดที่ หลบรถไฟใช่ไหมตรงเนี้ยไม่ใช่ว่า
อ่าใช่
เขามีสระน้ำเขามีสระน้ำเนี่ยไปนี่ด้วยเห็นปะ
ใช่สระน้ำส่วนตัวนะ
แต่มันเป็นสระน้ำในแม่น้ำ
อืม ให้เด็กเล่นได้อะไรเงี้ยสวยมากครับทุกคน
เข้าใจทำ
ใช่ สักครั้งในชีวิตต้องมาพักบ้างแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวต้องมา
ไม่รู้จะมาใครแค่นั้นแหละ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูนู้นดีกว่า
คุณใต้มากับคุณหนุ่ยไหมครับคุณหนุ่ยไม่รู้ว่าจะมากับใคร <laughs>
ขับรถมาธุระค่ะเลยไม่ได้เม้นขอโทษค่ะไม่เป็นไรครับ
มาเที่ยว
<laughs> แค่พูดไปอย่างนั้นแหละครับ แค่รู้ จะได้รู้ไงว่าคุณตายมาแล้ว
อืม
คิดถึงตั้งนานนะครับ
<laughs>
<laughs> ยังไม่จบอีกไว้ในทางรถไฟ ยังมีอีกครับ ไป
เดี๋ยวทางรถไฟตรงนี้ก็จะเสียวกว่าตรงเมื่อกี้อีกนะครับคุณ
เสียไฟเหรอ
ใช่เสียวว่ะ
โอ้
นี่คุณหนุ่ย
ไอ้ตัง ถือกล้องแป๊บดิ
ทำไมครับ
อะไรตำขาก็ไม่รู้
เนี่ยคุณหนุ่ยคุณก็เดินข้างล่างแล้วส่องขึ้นมาข้างบนไงแต่ผมเดินข้างบนกันเอง
คุณหนุ่ยโดนอะไรตามเท้าไม่รู้ครับ
คุณหนุ่ยรองเท้าขาดใช่ไหม
อืม
รองเท้านี้ใช้มาสมบูรณ์สมบัติยัง
ผมพูดผมว่านะเนี่ยมันมีเหมือนเหล็กอะไรเศษเหล็กจากรถไฟเหรอ
โดนเหล็กนะครับ
ซื้อมา60ตามตลาดนัดอะใช้คุ้มมาก
ไปด้วยรอก่อนรอก่อน
เมื่อก่อนซื้อคู่ละเป็นร้อยแม่ง2-3 เดือนพัง
มาครับมาครับนิว
คุณหนุ่ยจะลอยลงล่างข้างบน
จะหากลับค่อยเดินข้างล่างก็ได้ฮะ
เอ้ย
ขาไปเราเดินข้างบน
ใจต้องสู้
ก็ต้อง ใจสู้ต้องทั้งกลับทั้งนี่เลยป่ะ
แต่คุณหนุ่ยก็ต้องถือกล้อง
ก็เปลี่ยนบรรยากาศเนี่ย
อ๋อ ไม่มีใครเขาเดินกันเลยนะข้างล่างไม่อายเหรอ
ไปถือของเลยตัง
เฮ้ยตรงนี้ไม่ค่อยเสียวตรงเมื่อกี้เสียว
เสื้อ
เด็กยังกล้าเดินเลย
ไม่รู้ว่าเด็กไม่รู้ผมกลัวไง
เราจะไปกลัวดิ
คุณหนุ่ยไปช่องเขา ขาดด้วยไหมคะหยุดบริเวณแถวไหนครับคุณต่าย ไม่แน่ใจว่าจะทันเวลาหรือเปล่านะฮะ จริงๆอยากพาไปหมดนะครับ แต่เวลามีน้อยนะ ต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะครับ
เดี๋ยวหลบทางให้เขาก่อน
เราว่าเราเดินข้างล่างกันดีกว่ามั้ง
ข้างบนนี่แหละ
น่ากลัว
โอ้ บอกเลยถ้ากล้องสั่นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ขาสั่นอยู่
ถ้าไม่อ่านคอมเมนต์ไปฟังเลย
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับ คุณหนุ่ยไปช่องเขาขาดด้วยไหมคะ ช่องเขาขาด
อยู่แถวไหนอะ
เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะครับ <laughs> ว่าไกลจาก location นี้ไหม
ฮะ
ไม่ว่า
ไม่ไหวอะไรอะไปดิ กู โอ้ บอลนิวไม่เดินนะขี่หลังบอลหน่อย ขี่หลังบอลหน่อยนะ ไม่ใช่ขี่นะขี่หลังนะ
ก็มีทางเดียวก็คือละลายพฤติกรรมนะครับเราก็คือเรานั่งบนเนี้ย
แบบเด็กเด็กละลายพฤติกรรมเหรอ
ใช่ เหนื่อยด้วยแหละ บอลนิ้วไม่เดินนะขอขี่หลังบอลหน่อยได้ได้ได้ครับ
ได้ค่ะถ้ามีเวลาพาไปด้วยนะคะช่องเขาขาดได้ครับคุณตาย
หลบให้พี่เขาหน่อย <laughs> เสียวไหมครับ
ไปดิปะ
โอ้โห
ตังถือน้ำไปเลย
ข้างหน้ามาเป็นแถวเลย
เออ
แล้วเราจะหลบยังไงวะเนี่ย
ขากลับเราก็เดินสามารถเดินข้างล่างได้นะครับผม
เฮ้ยมีคนเขาเดินข้างล่างด้วยเหรอ
มีคนเดินละ เราเดินล่างให้เราไหม
คนที่กลัวความสูงนะ
คุณหนุ่ยจะเดินข้างล่างไหมแล้วเดี๋ยวผมคุณถ่ายผมขึ้นมา
ค่อยขากลับดีกว่า มาไหนๆก็มาแล้วลองเดินสักครั้งในชีวิต
ใช่กาปะ
ไม่ใช่
ไปครับไป
ผมอยากอ่านคอมเมนต์นะแต่ผมอยากโฟกัสตอนเดินมากกว่า
เดินก่อนก็ได้ครับค่อยอ่าน ไปดิ
เนี่ย
ไม้น่าจะเก่าแก่มากนะฮะตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับ
เดี๋ยวก่อน
โอ้ย โอ้โห
เขาเสียบุคลิกอะใช่ป่ะ
มีโฆษณาอีกหนึ่งชิ้นค่ะขอบคุณครับถ้ารถไฟมาพากระโดดลงน้ำนะฮะ ยังใช้ได้อยู่ไหนทางรถไฟเนี่ยแหละฮะ ใช้ได้อยู่ครับเมื่อกี้รถไฟเพิ่งผ่านไปเอง รถไฟเพิ่งขับผ่านไปเมื่อกี้นะฮะ
โอ้ย
ละลายพฤติกรรม
ละลายพฤติกรรมก่อน
โอ้โห อยากให้มาเดินให้ตัวเองนะครับเราจะเข้าใจว่าแม่ง
ละลายพฤติกรรม
เสียวไหมครับ
เราพังเปล่าวะ
เอาลบพัง
ตอนนี้รางรถไฟสองคันก็ชนกันแล้วนะ
นี่ครับการละลายพฤติกรรม
<laughs> ครับไม่เป็นไรครับ
เชิญครับ
เนี่ยพี่นุ้ยดูน้องยังเดินได้เลย
จับมือสองมือนี่เหงื่อเต็มเลย
เดินดีๆนะครับ ผมก็กลัวเหมือนกันนะ หน้ามามากใช่ไหมครับนิว
โทษ ไม่เป็นไรครับ
ต้องมาลองเดินด้วยตัวเองจะรู้
เชื่อเก่งกว่าเล่นบอลเล่นฟุตบอลอีกอะ
ไป
เดี๋ยว
ใจยังวะ
นี่เราเดินเป็นโลได้เลย
ขออภัยนะฮะถ้าไม่ถูกครับ
ฮะ
โคตรน่ากลัวโคตรน่ากลัวเลยครับผม
เราเดินเป็นโลได้มั้ง
ไปเร็ว เดินดีๆ
ดู
จัง
บอล
มันไม่เกี่ยววะ
บอกเขาว่า เรากลัวความสูงจะได้เข้าใจนะฮะใช่ครับกลัวมากฮะ กลัวขึ้นสมองเลยครับผม
ไป
ก้าวไอ้โดนมา
เออต้องก้าว
โอ้
ต้องคอยก้าวเดิน ตรงมาให้
โอ้
มีคนมีแต่พวกเราใช่ป่ะตอนนี้
ทางรถไฟสายมรณะ เสียวมากครับ คิดดูตอนสร้างว่าจะเสียวขนาดไหนอะ
<laughs> สัตว์เอ้ย
บอกว่าให้เดินข้างล่างก็ไม่เอา ชอบอะไรเฉย
ตอนนี้ตาเริ่มลายอะ โอ้ย มารับหน่อย เอ๊ะเรียกเฮลิคอปเตอร์มารับหน่อยดิ
เฮลิคอปเตอร์ก็คงไม่มา
โอ้ย เฮ้ย
นั่งละลายพฤติกรรม
ให้เขาไปก่อนก็ได้พี่เนย
ให้ไปก่อน
ให้พี่เนยไปก่อนเราคิดไป แล้วเรา
ไปก่อนเลยครับ
ตาม
ผมไม่ไหวแล้ว ผมไปไม่ไหวแล้ว
พี่บอส มาพี่
เดินเลยครับข้ามหัวผมเลย
<laughs>
แป๊บนึงนะผมขอนั่งพักแป๊บนึง
รู้ละ ไป
ไปถึงแล้วอีกนิดนึง ไป
คุณพี่สาวพรเจแปนบอกว่า ความกลัวจะทำให้เราเจ็บท้องได้นะคุณสมใจนึกบอกว่าคนไปเที่ยวเยอะเหมือนกันนะใช่ครับ ทำเพราะเราต้องเก่งร่างกายคนสร้างน่าสงสารจริงไหมเขาต้องทำงานเสี่ยงกันขนาดไหนใช่ครับ
ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้วะเนี่ย ไป คุณนุ้ย
ไป
ไปพี่เดินไปจะถือกล้องนะ เดินไป
นำไปก่อนเลยก็ได้ หันมาถ่าย
ถือดีๆนะกล้องอ่ะตัง
หันมาดูดิตัง นี่คือสภาพของผมตอนนี้
ไป
ไม่ไหว
จริงๆอันนี้ไม่แสดงนะ แนะนำไปก่อนเลย ไป ต้องใจดีสู้เสือนะ ครับ ไม่รู้ว่าขากลับเดินข้างล่างละ ไม่ไหว ได้ครับ โอ้ย โหเข้าใจแล้วมันเป็นยังไง โอ้ เดี๋ยวค่อยอ่านคอมเมนต์นะ ตอนนี้ ไม่ไหวแล้วครับผม
แล้วจะถึงแล้ว
<laughs> ตังเราด้วยตัง แป๊บนึงครับ เอาเลยครับ <laughs> ไม่เอา โอ้ย โอ้ยเขารออยู่ไปต่อครับเดี๋ยวอ่านนะคอมเมนต์ พิมพ์มาเรื่อยๆเลยอะ เป็นแรงใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้คือภาวนาให้ถึงฝั่งให้เร็วที่สุดนะ ถ้าเรามองข้างหน้าไม่ค่อยเสียวเว้ย อย่ามองข้างล่างอะ <laughs> บอลไปถึงนู่นแล้ว
ไอ้ตัง
เทคนิคนะห้ามมองไปข้างล่างเป็นเรื่องจริงนะ
เฮ้ยรอนั่งรอกันดิ หลบเข้า
เขาจะเดินไปได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยเดินได้ไหมครับ ผมไม่ไหวละ ต้องบอกเลยว่า
ขบวนให้ขบวนข้างหลังไปก่อนแล้วเราค่อยไป
โห สยองโลกมากอะ <laughs> จริงฮะ
ใครเครียดมาเดินในเนี่ยที โอ้โหรู้เรื่อง
<laughs> ใช่เลย ใช่ครับเป็นเรื่องจริงนะที่ว่าห้ามมองไปข้างล่าง รถไฟรอบเที่ยงผ่านไปแล้วครับเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้นี่เอง เราเลิกไปแล้วนั่งอยู่เฉยๆถ่ายคลิปเอาดีกว่า จริงนะถ้าใจ จริงถ้าใจไม่นิ่งอ่ะ โหดูเด็กเดินเนี่ยแบบไม่กลัวเลย อายเด็กอายเด็กว่า
เราต้องอาย คุณบอลเดินไปนู่น อุ้ยข้างล่างโคตรสวยเลย
ใช่ข้างล่างนี่เป็นรีสอร์ทนะสวยงามมาก ไปต่อกันนะครับ อ๋อ นำเลย รอดูด้วยรอดูผมด้วยนะครับ ฮึบ เดินลมปานนะ โอ้ลองถ่ายกลับมาดิโคตรสวยอะตัง ได้ครับ
ได้ครับ น้องให้น้องเขาถ่ายให้เร็ว
ให้น้องก็ถ่ายให้ ถ่ายโลไหนครับ ถ่ายโลไหนถ่ายรูป background ไหน
background ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
โหอย่างนี้เลยเหรอ ได้ครับ
เดี๋ยวรอฟังก่อนนะ นี่เขาถ่ายรูปให้น้องถ่ายให้อะ โอเค
เชิญครับ เอาให้เห็นวิวข้างหลังใช่ไหม ได้ครับ ผมต้องเดินออกไปถอดเอฟเใช่ไหม
นี่แก้วค่ะไม่ใช่แก้วเราใช่ไหมใช่แก้วเรา
เอาละฮะ อย่างนี้ได้ครับเดี๋ยว ถ่ายให้ดูก่อนนะฮะ หนึ่งสอง เอาละครับ
กระโดดเข้าไปอีกนิด
โอเคครับ หามุมสูงบ้างอะ ลองดูก่อนนะว่าได้ไหม อาจจะไม่ค่อยเห็นแม่น้ำเท่าไหร่นะครับ
ยาวประมาณ โล2 โล
โหยังไม่ได้อะ <laughs> โอเคได้เอาไว้เห็นตรงไหนบ้างอะ
ให้เห็นตรงแบบไอ้นี่ด้วยก็ได้
อ๋อไอ้หน้าผาใช่ไหมครับ อ๋อ ครับ
นั่งสลับกัน
ถ้านั่งนี่จะเห็นวิวแม่น้ำอยู่นะครับ เอายังครับ หนึ่งสอง
เฮ้ยถอดแมสเนี่ยลืม
เอายังครับ
บ้านไหน
เดี๋ยวผมยืนก่อนนะผมกลัว โอเคครับมองกล้องนะครับหนึ่งสอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะอีกมุมหนึ่งบ้างครับ โอเค เดี๋ยวลองดูก่อนนะเอาอีกช็อตหนึ่งก็ได้ การพลาดครับการพลาดนะครับมองกล้องนะหนึ่งสอง
คุณนุ้ย
เรียบร้อยครับ
คุณนุ้ยอย่าขาสั้นมึง คุณนุ้ยอย่าขาสั้นต่อหน้าต่อตานะ
ลืม กลัวความสูงไปแป๊บนึงเลย <laughs> ลองดูพอได้ไหมฮะ
เราลืมกลัวความสูงไปแล้วเหรอ
กลัวดิ ครับ
ไป จับไหล่ปะ
เดินไปเลยได้อยู่
ตานี้จับภาพไว้ สาวๆด้วย
<laughs>
พี่แฮ
แล้วหลบคนก่อน เออลืมปะ
ไหวปะเนี่ย
ไหวไปเลย
เป็นไรอะ
ฮะ
เป็นไรอะ
อ๋อไม่มีอะไรรูดแค่รูดปิด โอเคปะเดี๋ยวผมถือเองก็ได้ ฝากช่องด้วยนะครับ พี่ครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ไอกาอิ Channel ครับผม ไอกาอิ Channel ฮะ ครับ เนี่ยฮะเสื้อผมเห็นปะ ครับ
เราอยู่ในนั้น
เห็นแล้ว
ครับ สระไอไม่ว่าไรอะ พิมพ์บนนี้เลย <laughs> ใช่ครับ Channel นะ โอเคขอบคุณมากครับครับ ไปเลย คอมเมนต์พิมพ์มาเลยนะเดี๋ยวค่อยเอาไปอ่านตอนถึงฝั่งนะตอนนี้
ใช่ใช่
สติแตกอะ
เลย
กลัวโคตรน่ากลัวเลยครับ
เชื่อปะ
เฮ้ยคุณบอลไม่กลัวเลย
เนี่ยผมสามารถวิ่งได้เลย
จริงเหรอ
จริง
วิวสวยมากครับทุกคนดูดิ รีสอร์ทอะ มีแม่น้ำแควครับ ติดทางรถไฟด้วยอะ ไม่มาไม่ได้แล้วนี่ต้องมาแล้วนะฮะ แต่ถ้าใครอยากว่าสยองหน่อยก็มาเดินมาเนี้ย
อย่าวิ่ง
ใครแบบรู้สึกว่าชีวิตจืดชืดนะไม่ตื่นเต้นนะแนะนำให้มาเดินสะพาน ทางรถไฟมรณะนะครับ รับรองเลยว่า oh my god เลย ครับ ขอบคุณครับ ต้องเดินทุกวันนะถึงจะไม่กลัว คิดดูดิพวกกายกรรมที่เดินเส้นบนเชือกเส้นเดียวทำได้ไงวะนะ ต้องอย่ามองลงไปข้างล่างนะครับ
เกิน
เดี๋ยวลองเดินแบบไม่มองข้างล่างบ้างดิได้ปะวะ เออช่วยเยอะเลยอะถ้า เดินแบบอย่ามองข้างล่างอะ